แปะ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 เออสู้สู้แปะแปะสู้สู้แปะสู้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 ลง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 เออลงลงมาตามมาเออลงมาเออแปะเออแปะ เออแปะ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 
เอ้ยฉลาดจริงไหม
แปะเออแปะแปะเออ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 เออแปะ แปะเออแปะเออแปะแปะเออแปะเออแปะ
เอ้ยฉลาดว่ะเฮง
เออแปะ
วาดรูปพี่จ้อยดิ
เออเอา เอา เดี๋ยวนะ ไปนะ เอาเดิน ครับ ครับแปะ ลง
นี่ก็เราไปชมชมไอ้ช้างวาดรูปนะครับ
ลง แปะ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 
เส้นเส้นเส้น
แปะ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 
อันนี้ก็น้องนุกของเรานะครับน้องนุกของเราวาดรูปวันนี้ครับ
แปะเออแปะ เออแปะเออแปะเออแปะแปะ
ดอกกุหลาบมันบ่
เออแปะแปะแปะดีแปะดีเออแปะเออแปะเออเออแปะเออแปะ แปะเออแปะแปะเออ
ลงตามลงตามลงตามลง
ตำลงตำลงเออตำลงแปะเออตำลงเออแปะแปะเออตำลงเออแปะแปะเออตำลงแปะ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 เออแปะ แปะแปะแปะเออแปะ
อันนี้ก็จะเข้าคล้ายดอกกุหลาบนะครับ
หลักเส้นที่จะดูนะ จะลวดลายของไอเลย
อืมตัวหลักเส้น
นั่นต้องหลักเส้นนี่เอ่อเอ่อกันเงาเหรอ
นี่นี่สลาเนี่ยมุสลา
ไม่ใช่
บนหนึ่ง